สวัสดีทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันกับการ์ตูนเรื่อง My Hero Academia และสำหรับเนื้อหาของเราในคลิปนี้ เราก็จะมาอัปเดตแล้วก็คุยกันหลังอ่านมังงะตัวเต็ม My Hero ในตอนที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับซึ่งก็เหลืออีกแค่ สาม ตอนเท่านั้นมังงะ My Hero ก็จะจบแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งจากในตอนที่เราก็มีการเคลียร์เรื่องราวของครอบครัวโทโดโรกิไปแล้วใช่ไหมครับซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นเหมือนการเคลียร์บทสรุปของกลุ่มสมพันธ์วินเลนนะครับโดยเปิดตอนมาเราก็จะเห็นพวกกลุ่มนักข่าวหรือว่าคนทำรายการทางทีวีเนี่ยต้องการทำเหมือนสารคดีเกี่ยวกับตัวชิการากินะครับซึ่งพวกเขาเนี่ยก็ไปเดินถามคนตามท้องถนนคนในอาชีพต่างๆนะครับว่ารู้จักชิการากิโทมุระหรือเปล่าชิการากิโทมุระคืออะไรกันแน่ซึ่งคนแรกที่โดนสัมภาษณ์เนี่ยก็เป็นพนักงานบริษัทธรรมดานะครับอายุ สามสิบห้า ปี ซึ่งเขาก็ได้มีการตอบว่าเออชิการากิโทมุระเหรอครับก็คงเป็นสิ่งที่มันน่ากลัวมากๆแต่ค่อยยังชั่วนะครับที่ตอนนี้เขาเนี่ยถูกจัดการไปแล้วส่วนคนถูกสัมภาษณ์ต่อมาเป็นนักศึกษาสองคนนะครับผมอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีโดยเธอได้มีการบอกว่าเพื่อนฉันเนี่ยก็ได้เสียชีวิตจากเขาด้วยเลวร้ายที่สุดเลยเป็นไอ้ฆาตกรโฉดชีวิตพวกฉันเละเทะไปหมดจนไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นใช่ค่ะบ้านฉันเนี่ยก็พังไปด้วยแล้วคนให้สัมภาษณ์ต่อมาก็เป็นแม่บ้านยายแก่คนหนึ่งนะครับอายุ เจ็ดสิบ ปีโดยเธอได้บอกว่าก็ตอนแรกคิดอยู่เหมือนกันนะว่าอาจจะไม่มีใครหยุดยั้งเขาได้เพราะดูเหมือนเขาเนี่ยจะแข็งแกร่งแล้วก็เก่งมากๆเลยแล้วคนให้สัมภาษณ์ต่อมาเป็นเจ้าของร้านกินดื่มนะครับหรือประมาณ feel เจ้าของร้านเหล้าอายุ สามสิบ ปีโดยเขาได้ให้สัมภาษณ์ว่าตอนแรกใครๆเนี่ยก็คิดว่าคงเป็นแค่พวกลูกกระจอกตัวกระจอกเท่านั้นแหละแต่ไม่คิดเลยนะว่าเขาเนี่ยจะมีพลังที่มากมายมหาศาลขนาดนี้และตอนนี้นักข่าวเนี่ยหรือว่าคนเหมือนถ่ายทำสารคดีก็ได้บรรยายนะครับว่าการบูรณะซ่อมแซมที่กำลังคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วจากความช่วยเหลือระหว่างประเทศแล้วก็อาสาสมัครจากทั่วนานาประเทศแต่อีกด้านหนึ่งก็ยังคงมีพื้นที่ที่ยังไม่ได้รับการบูรณะหรือว่าการรักษาที่เข้าถึงซึ่งซากปรักหักพังที่กองพะเนินกันให้เห็นเป็นสิ่งที่บอกให้เรารู้ว่าความเสียหายจากชิการากิโทมุระมันเกิดความกระทบเป็นวงกว้างมากๆกลุ่มสมพันธ์วินเลนได้ทำการลงมือก่อการร้ายที่ส่งผลกระทบเป็นวงกว้างต่อผู้คนจำนวนมากแบบที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนชิการากิโทมุระเป็นผู้นำทัพสมพันธ์วินเลนซึ่งเขาเป็นใครกันแน่เราจะขอนำเสนอสกู๊ปแนะนำให้กับผู้ชมชาวญี่ปุ่นนะครับที่ไม่รู้จักว่าชิการากิโทมุระคือใครแล้วทำไมมันมีพลังมากมายมหาศาลเก่งกาจขนาดนี้และภาพในตอนนี้ก็ได้ตัดมาที่เดกุกับสปินเนอร์ซึ่งเดกุก็ได้มาเยี่ยมสปินเนอร์ที่โรงพยาบาลนะครับซึ่งคุณหมอเนี่ยก็ได้มีการบอกเดกุว่าเขาทนการใช้อัตลักษณ์ที่ขยายใหญ่กับการเพิ่มจำนวนเกล็ดไม่ไหว เลยเกือบจะกลายเป็นโนมุไปแล้วแต่เพราะความคืบหน้าในการวิจัยโนมุที่พวกเราเนี่ยได้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องประกอบกับตัวเขาเองเนี่ยเพิ่งเข้าสู่ในช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนผ่านกลายเป็นโนมุแรกๆทางเราเลยสามารถสะกดอาการของเขาก่อนที่เขาจะกลายเป็นโนมุได้คือเหมือนสปินเนอร์เกือบจะกลายเป็นโนมุแล้วนะครับถ้าเกิดว่านำตัวมาส่งโรงพยาบาลช้ากว่านี้เนี่ยก็อาจจะกลายเป็นโนมุตัวหนึ่งไปแล้วสปินเนอร์ที่เห็นหน้าเดกุเนี่ยก็ได้บอกเดกุนะครับว่าแกยังกล้าเสนอหน้ามาอีกนะไอ้ฆาตกรเดกุเลยบอกว่าก็ไม่ปฏิเสธหรอกครับแต่ผมมาที่นี่เนี่ยก็เพื่อที่จะบอกคำพูดในวาระสุดท้ายของชิการากิให้คุณฟังสปินเนอร์เลยบอกว่าจะมาซ้ำเติมคนตายหรือไงไอ้บ้านี่แกนี่มันรสนิยมอย่างห่วยเลยว่ะซึ่งเดกุก็ได้นึกถึงคำพูดที่ชิการากิได้บอกกับเขาก่อนที่ชิการากิจะตายนะครับชิการากิบอกว่าถ้าสปินเนอร์ยังอยู่เนี่ยก็ฝากบอกคำพูดนี้ให้กับสปินเนอร์ทีนะเดกุได้บอกสปินเนอร์ว่าเพราะนายยังมีชีวิตอยู่ฉันเนี่ยเลยต้องมาบอกนายว่าชิการากิโทมุระต่อสู้เพื่อทำลายจนวาระสุดท้ายแล้วอันนี้คือคำพูดสุดท้ายของชิการากิที่ฝากเดกุมาบอกกับสปินเนอร์ซึ่งสปินเนอร์ที่ได้ฟังเนี่ยก็ถามว่าฮะชิการากิพูดแบบนั้นจริงเหรอเดกุเลยบอกว่าใช่เขาบอกให้ผมเนี่ยมาบอกกับคุณสปินเนอร์เลยถามว่าบอกกับฉันเนี่ยนะทำไมไม่ไปบอกกับโทกะดาบิหรือว่ามิสเตอร์คอมเพสล่ะเดกุเลยบอกว่าเขาฝากบอกมาว่าให้บอกแค่นายคนเดียวนะซึ่งสปินเนอร์ที่ได้ยินแบบนั้นเนี่ยก็เริ่มเสียงสั่นนะครับแล้วก็ได้พูดว่าชิการากิโทมุระน่ะเป็นความหวังเขาหัวเราะแล้วก็บอกว่าจะทำลายทุกอย่างให้หมดแล้วเขาก็ได้แสดงให้ฉันได้เห็นถึงเส้นขอบฟ้าอันบิดเบี้ยวที่เดกะหมอนั่นน่ะเป็นกระบอกเสียงของฉันตัวฉันโดนกดขี่มาตลอดจนยอมแพ้ไปแล้วเพราะว่าฉันเกิดมามีรูปลักษณ์ที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ไม่สิฉันเนี่ยเคยเลิกคิดไปแล้วต่างหากที่จะต่อสู้เพราะคิดไปมันก็ทรมานแล้วตอนนี้เราก็จะเห็นสปินเนอร์เริ่มขยายตัวใหญ่ขึ้นนะครับแล้วก็ได้บอกต่อว่าชิการากิโทมุระเขาได้แสดงความฝันให้ฉันที่เป็นแบบนั้นได้เห็นว่าอาจจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างใหญ่โตเกิดขึ้นหรืออาจจะทำให้ฉันได้กลายเป็นใครสักคนก็ได้และตอนนี้สปินเนอร์เนี่ยก็เริ่มจะควบคุมตัวเองไม่ได้นะครับคุณหมอเนี่ยก็เลยได้บอกว่าดูเหมือนว่าจะสติแตกอีกแล้วนะเดี๋ยวผมเนี่ยจะสะกดพลังของเขาไว้เดี๋ยวนี้แหละแต่เดกุก็ได้ทำมือแบบเออช้าก่อนครับอย่าพึ่งตอนนี้สปินเนอร์ได้เข้าไปจับตัวเดกุนะครับพร้อมกับบอกเดกุว่าชิการากิโทมุระเขาเป็นฮีโร่ของฉันและภาพก็ได้ตัดไปที่สกู๊ปสารคดีนะครับที่ทำเกี่ยวกับชิการากิทางสกู๊ปก็ได้ไปสัมภาษณ์คนคนหนึ่งนะครับซึ่งคนนั้นได้บอกว่าชิการากิคืออะไรงั้นเหรอก็คงจะเป็นการทำลายโดยมีเป้าหมายอยู่ที่การทำลายอะไรแบบนั้นหรือเปล่าเอาจริงๆนะมันก็คงเป็นได้แค่ไอ้พวกหัวรุนแรงเท่านั้นแหละไม่ได้มีความคิดหรือว่าความถูกต้องชอบทำอะไรแบบนั้นหรอกแล้วก็ได้ตัดมาที่สปินเนอร์นะครับซึ่งสปินเนอร์ก็ได้บอกเดกุต่อว่าฉันชอบเล่นเกมช่วงที่ฉันเก็บตัวฉันเนี่ยก็เอาแต่เล่นเกมอย่างเดียวแล้วชิการากิหมอนั่นเนี่ยก็มาเล่นเกมเป็นเพื่อนกับฉันเขาเป็นเพื่อนคนแรกของฉันแล้วภาพก็ได้ตัดไปที่สกู๊ปนะครับซึ่งผู้คนเนี่ยก็ออกมาแสดงความเห็นต่างๆกับชิการากิซึ่งคนคนหนึ่งก็ได้บอกว่าผลจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทำให้พวกเราได้พบว่าชิการากิโทมุระมีอดีตที่น่าเศร้าซึ่งก็ได้มีคนแย้งว่าการค้นหาสาเหตุของการก่อการร้ายเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญก็จริงแต่ว่าถ้าเกิดเราค้นหาม มากๆแล้วกลายเป็นว่าสร้างความรู้สึกเห็นใจขึ้นมาให้กับผู้คนที่ได้ดูสกู๊ปเนี่ยมันอาจจะเป็นการเกิดพฤติกรรมเลียนแบบการก่อการร้ายแบบนี้เกิดขึ้นมาเรื่อยๆก็ได้ดังนั้นพวกเราเนี่ยจึงต้องแสดงให้ชัดเจนว่านี่เนี่ยมันคือเรื่องต่ำช้าก็คือเหมือนพวกคนทำสกู๊ปก็เถียงกันนะครับว่าจะใส่ดราม่าของชิการากิไปดีหรือเปล่าซึ่งก็ขัดแย้งกันอยู่นะครับว่าถ้าเกิดใส่ดราม่าเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ผู้ชมที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าสงสารชิการากิขึ้นมาแล้วก็เริ่มรู้สึกแบบเอออยากเอาใจช่วยคนที่เป็นแบบนี้แล้วคนที่อาจจะมีสถานะใกล้เคียงกับชิการากิก็อาจจะเอาชิการากิเนี่ยเป็นแบบอย่างจนเกิดเป็นพฤติกรรมเลียนแบบอะไรแบบนี้ขึ้นมาก็ได้ตัดมาที่เดกุกับสปินเนอร์ซึ่งตอนนี้เดกุก็ได้บอกกับสปินเนอร์ต่อไปว่าชิการากิเนี่ยเขาบอกด้วยนะว่าต้องเป็นฮีโร่ของเจ้าพวกนั้นให้ได้ในใจกลางความรู้สึกของชิการากิเนี่ยก็มีสมาพันธ์วิลเลนอยู่นะผมคิดว่าชิการากิก็คงคิดแบบเดียวกันกับนายนั่นแหละถึงได้ฝากผมให้มาบอกนายซึ่งตอนนี้สปินเนอร์ก็ได้ปล่อยมือจากเดกุแล้วก็เริ่มจะตัวเล็กลงนะครับแล้วเขาเนี่ยก็ได้คิดในใจว่าเราเคยปล่อยตัวปล่อยใจไปกับกระแสอันร้อนแรงและในตอนนี้เราก็เลิกคิดไปแล้วว่ากระแสเหล่านั้นเนี่ยมันจะควบคุมไม่ได้แต่คนอย่างเราเนี่ยก็มักจะรู้สึกตัวช้าเกินไปเสมอหากในตอนนั้นเราก้าวเข้าไปอีกสักก้าวเราอาจจะช่วยเพื่อนของเราเอาไว้ได้หรือเปล่านะก็คือสปินเนอร์คิดว่าเขาเนี่ยไม่เคยแบบว่าทำอะไรตัดสินใจอะไรด้วยตัวเองเลยเขาจะทำตามที่คนอื่นบอกเสมอสปินเนอร์เลยคิดว่าถ้าเกิดในตอนนั้นตอนที่ชิการากิกำลังทรมานจากการถูกออลฟอวันควบคุมยึดครองร่างกายถ้าเกิดในตอนนั้นเขายื่นมือเข้าไปช่วยชิการากิเนี่ยเขาจะช่วยชิการากิให้รอดชีวิตได้หรือเปล่านะซึ่งตอนนี้ทางสกู๊ปที่ทำเรื่องราวเกี่ยวกับชิการากิเนี่ยก็ได้มีการบอกนะครับว่าในเวลานี้อาจจะยังมีชิการากิโทมุระหรือว่าออลฟอวันคนที่สองคนที่สามแอบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็ได้พวกเรายังคงต้องเฝ้าระวังเพื่อไม่ให้เกิดภัยคุกคามแบบนี้ขึ้นมาอีกแล้วก็ตัดไปที่สปินเนอร์นะครับซึ่งสปินเนอร์ก็เลิกอาละวาดแล้วส่วนเดกุก็กำลังจะออกไปจากห้องนะครับสปินเนอร์ได้บอกเดกุว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยนายเองก็ยังจะสู้ต่อไปเรื่อยๆงั้นเหรอแล้วสักวันนายเองเนี่ยก็คงจะลืมเรื่องราวของชิการากิโทมุระแล้วก็สมาพันธ์วิลเลนแล้วก็ได้แต่หัวเราะอย่างมีความสุขกันใช่ไหมล่ะฉันน่ะจะเขียนหนังสือฉันจะสร้างสัญลักษณ์แห่งความสะพรึงความหวาดกลัวที่ชื่อว่าชิการากิโทมุระขึ้นมาและจะแสดงให้พวกนายที่เป็นฮีโร่ได้เห็นไปตลอดกาลว่าสมาพันธ์วิลเลนมีชีวิตอยู่ก็เพื่อการทำลายล้างอดีตจะไม่มีวันจางหายไปฉันจะเป็นคนสานต่อเจตนารมณ์ของชิการากิโทมุระเองซึ่งเดกุที่ได้ฟังแบบนั้นก็เลยได้บอกว่าเออเขียนเป็นแนว comic อะไรแบบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันนะครับแล้วก็ได้บอกว่าไม่ต้องห่วงหรอกครับเพราะพวกผมเองเนี่ยก็จะไม่มีวันลืมไปตลอดชีวิตเหมือนกันสเปนเนอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกว่างั้นเหรองั้นฉันเนี่ยก็ขอฝากคำพูดไปถึงเจ้าไอ้ปลาหมึกยักษ์นั่นด้วยแล้วกันนะว่าพยายามเข้าก็คือฝากคำพูดถึงโช จินั่นเอง และภาพก็ได้ตัดมาที่ซึกาอุจิกับออไมนะครับผมที่เหมือนกำลังนั่งดูสกู๊ปเกี่ยวกับชิการากิอยู่ ซึ่งเดกุก็ได้เดินเข้ามานะครับออไมก็บอกว่าอ้าวกลับมาแล้วเหรอหนุ่มน้อยมิโดริยะได้ฝากข้อความที่ชิการากิต้องการบอกให้กับสปินเนอร์ไปหรือยังเดกุก็บอกว่าเรียบร้อยแล้วครับซึกาอุจิได้บอกเดกุว่าส่วนเรื่องของจิสกิที่เคยถูกขอมาน่ะฉันจัดเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วภาพตอนนี้ก็ได้ตัดไปที่เรือนจำแห่งหนึ่งนะครับซึ่งเราก็จะเห็นจิสกิหรือว่าโอเวอร์ฮอลอยู่ในคุกนะครับผมแล้วก็ได้มีหัวหน้าแก๊งยากุซ่าชิเอะฮันไซหรือว่าที่จิสกิเรียกว่าพ่อที่เขาเป็นคนทำให้ป่วยแล้วก็นอนหลับไหลไป ตอนนี้เขาก็ได้ตื่นขึ้นมาแล้วก็มาเยี่ยมจิสกิหัวหน้าแก๊งเนี่ยได้บอกว่าจิสกินายนี่ดูไม่จืดเลยนะจิสกิที่ได้เห็นหัวหน้าแก๊งเนี่ยก็ได้บอกว่าหัวหน้าไม่ใช่ว่านอนซมอยู่หรอกหรอครับหัวหน้าแก๊งเลยบอกว่าก็เพราะอัตลักษณ์ของแกนั่นแหละจึงทำให้ฉันกลายเป็นแบบนั้นแต่เจ้าไอเทมสนับสนุนพวกนี้เนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะพัฒนาไปมากอยู่เหมือนกันนะแล้วก็ฉันไม่ใช่หัวหน้าของแกแล้วเพราะว่าตอนนี้ไม่มีแก๊งยากุซ่าอีกต่อไปนายน่ะจะเอาตัวเองออกจากวิถีของมนุษย์ไม่ได้เพราะว่ามันจะกลายเป็นแบบนั้นยังไงล่ะไอ้ฉันเนี่ยก็คอยยื่นมือไปช่วยนายตลอดนะว่าอย่าทะลึ่งไปทางนั้นเชียวคุโรโนะเนี่ยมันไม่รู้จักเตือนหรือว่าดุด่าแกบ้างเลยนะจิสกิซึ่งตอนนี้จิสกิเนี่ยก็ร้องห่มร้องไห้นะครับแล้วก็ได้บอกว่าขอโทษครับพ่อผมขอโทษหัวหน้าแก๊งเลยบอกว่าช้าไปแล้วเว้ยจากนี้แล้วก็ตลอดไปเนี่ยจงเอาคำนั้นไปพูดกับเอลิซะเอลิเนี่ยอาจจะลืมแกไปแล้วแต่แกเนี่ยห้ามลืมสิ่งที่แกทำกับเอลิเด็ดขาดเลยนะเว้ยแต่วางใจเถอะฉันเนี่ยจะคอยดุด่าแกไปเรื่อยๆจนกว่าพวกเราเนี่ยจะตายกันไปข้างเลยแล้วภาพก็ได้ตัดกลับมาที่เดกุซึกาอุจิแล้วก็ออไมซึ่งเดกุก็ได้ขอบคุณซึกาอุจินะครับที่ได้จัดการเรื่องให้จิสกิเนี่ยได้พบกับพ่อซึกาอุจิเลยบอกว่าไม่เป็นไรหรอกอย่างน้อยก็ดีกว่าจะให้เอลิไปเจอใช่ไหมล่ะเดกุได้ถามออไมแล้วก็ซึกาอุจินะครับว่าต้องทำยังไงเหรอครับถึงเรื่องแบบนี้จะหมดไปซึกาอุจิเลยบอกว่ามันไม่มีทางหมดไปหรอกไปบอกให้ฮอกเนี่ยเพิ่มฮีโร่ให้เยอะขึ้นกว่านี้แล้วกันเดกุก็สงสัยว่าฮะฮอกมีอำนาจขนาดนั้นเลยเหรอแม้ฉันพูดเล่นหรอกนะเอาล่ะเปลี่ยนอารมณ์กันหน่อยแล้วไปกันเถอะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยจะมีเด็กใหม่เข้ามาเรียนเพิ่มจะทำหน้ามืดมนต่อไปก็ไม่ได้แล้วแต่ว่าแผนกฮีโร่เนี่ยก็ไม่ค่อยมีความสัมพันธ์กับรุ่นพี่รุ่นน้องสักเท่าไหร่เพราะงั้นก็ไม่น่าจะได้เจอกันหรอกมั้งนะครับแล้วภาพตอนนี้ก็ได้ตัดมาเช้าวันรุ่งขึ้นนะครับเป็นวันเปิดเทอมวันแรกอย่างเป็นทางการก็คือมีเด็กปีหนึ่งที่เป็นเด็กใหม่เข้ามาเรียนนะครับซึ่งตอนแรกเหมือนคิดว่าปีหนึ่งกับปีสองเนี่ยไม่น่าได้เจอกันหรอกเพราะว่าแผนกฮีโร่ไม่ค่อยจะมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันแต่ทว่าภาพที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือเด็กปีหนึ่งที่เข้ามาใหม่เนี่ยคือตามกี้ตามหวีดรุ่นพี่ปีสองอย่างรุ่นพี่ระเบิดสังหารเดนาไมหรือว่าบาคุโกกับรุ่นพี่โชโตะนะครับผมคือค่อนข้างจะฮอตในหมู่แบบเด็กๆปีหนึ่งมากๆนะครับทุกคนเนี่ยก็บอกว่าเออรุ่นพี่อย่างเท่เลยขอเบอร์ได้ไหมคะขอแบบเออเป็นแฟนคลับเป็น เอฟ ซี รุ่นพี่ซึ่งเดกุเนี่ยก็บอกว่าเด็กปีหนึ่งนี่สุดยอดไปเลยส่วนมิเนตะของเราก็ทำหน้าตาไม่พอใจนะครับเพราะว่าเด็กผู้หญิงเนี่ยมัวแต่ไปหวีดไปกี้โชโตะกับบาคุโกส่วนเขาเนี่ยไม่มีใครมาคุยด้วยเลยแล้วก็เป็นอันจบไปนะครับสำหรับ My Hero ในตอนที่ สี่ร้อย ยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนี้ก็เป็นการเคลียร์อีก สอง เรื่องนะครับผมเรื่องแรกก็คือเรื่องของชิการากิกับพวกสปินเนอร์สมาพันธ์วิลเลนโดยรวมนะครับว่าเออสุดท้ายมันก็จบลงแบบนั้นแหละก็คือชิการากิก็ยังคงเป็นหัวหน้าของสมาพันธ์วิลเลนมีความรู้สึกปรารถนาทำลายล้างจนถึงวาระสุดท้ายนะครับแล้วก็ฝากให้เดกุเอาเรื่องนี้มาบอกกับสปินเนอร์ซึ่งสปินเนอร์ระหว่างอยู่ในคุกเนี่ยก็เหมือนจะเขียนหนังสือเกี่ยวกับชิการากิให้คนเนี่ยได้รู้จักชิการากิในมุมต่างๆมากขึ้นนะครับที่ทุกคนอาจจะไม่รู้แล้วก็ได้มีการเหมือนทำสกู๊ปทางการของชิการากิด้วยนะครับผมว่าชิการากิโทมุระคือใครกันแน่ประชาชนส่วนใหญ่เนี่ยก็เหมือนจะไม่รู้นะครับว่าชิการากิโทมุระคือใครเพราะพวกเขาก็เห็นแค่เหมือนในแบบทีวีหรือว่าตอนที่ชิการากิออกอาละวาดแล้วแล้วก็เห็นว่าเออเป็นตัวตนที่แข็งแกร่งมากๆซึ่งก็เหลืออีกสามตอนนะครับสำหรับ My Hero ของเราก็มารอติดตามกันนะครับผมว่าบทสรุปของ My Hero Academia จะเป็นยังไงนะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปของเราในวันนี้ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบก็ขอฝากกดไลค์ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ก็สวัสดีครับ